นุ่มเด้ง
มันป้าแต่เยอะจังอ่ะ
เป็นเจ้าด้วยเหรอ
อืมใช่
เดี๋ยวมันเผ็ดนะเผ็ดมากเลยนะแซลมอนห่อ
แซลมอนห่อสาหร่าย
สาหร่าย
สาหร่าย อะไรอ่ะ
จบ
จบเลย
จบเลย
นี่
ไหนบอกว่ามันตายแล้วไง
สดขนาดไหนคิดดูดิ
คิดดูดิเพื่อนๆสดขนาดไหนอะเด้งออกจากตะเกียบอะเนี่ยเห็นไหมของเฮียอะไรยังเด้งเลยขนาดทอดแล้วนะ
<laughs>
ปลาตะเกียบหล่น
อีกแล้ว
ปลาหล่นสองรอบแล้วนะ
ตะเกียบยังไม่ตาย สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชิบะคุกจิบะครับ
ชิบะคุ
ไรครับ
แอมมี่ค่ะ
วันนี้นะครับก็มีแซลมอนซาซิมิสดๆจากแมคโครซื้อมาแบบยกตัวแล้วก็ให้เขาแล่กินคู่กับผักสดแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
ที่ขาดไม่ได้ก็คือสาหร่ายนี่เอง
ของเฮียไลท์จะพิเศษหน่อยเป็นสเต็กปลาแซลมอน
แอบกินไปแล้วด้วยหนึ่ง
แอบชิมใช่ไหมหนู
<laughs>
เฮียไนท์บอกแอบชิมไปแล้วจ้า
เรามากินกันดีกว่าวันนี้ เรารอมาแสนนาน
วันนี้เราจิ้มกับน้ำสลัดอะไรนะซีฟู้ด
ซีฟู้ด รอเฮียรอเฮีย
ได้ไม่เกี่ยวนี่ได้กินอันนี้
ไม่เป็นไรก็กินพร้อมกันเนี่ย สดมาก
แล้วเนื้อเด้งหวานด้วยแซลมอนสดๆทุกคนกินกับอะโวคาโด จิ้มซีฟู้ดหน่อย นุ่ม เด้ง สาหร่ายตาม อะโวคาโดไทยก็อร่อยเนาะแซลมอนสดๆเลย
น้ำสลัด
ซีฟู้ด
มันป้าแต่เยอะจังอ่ะ
เป็นเจ้าด้วยเหรอ
อืมใช่
เดี๋ยวมันเผ็ดนะเผ็ดมากเลยนะแซลมอนห่อ
แซลมอนห่อสาหร่าย
สาหร่าย
สาหร่าย เนื้อแซลมอนอร่อยอ่ะสดมากเลย
หวานอ่ะ
อืม
กินสดๆเงี้ยแล้วหวานมากเลยนะ
อะไรอ่ะ
จบ
จบเลย
จบเลย
นี่
ไหนบอกว่ามันตายแล้วไง
สดขนาดไหนคิดดูดิ
คิดดูดิเพื่อนๆสดขนาดไหนอะเด้งออกจากตะเกียบอะเนี่ยเห็นไหมของเฮียแล้วยังเด้งเลยขนาดทอดแล้วนะ
อืม
<laughs>
ก็ห่ออย่างเงี้ยอร่อยสุดแล้ว
อืม
ผักนี่ไม่ขมนะ
อืมอืม
อร่อย
อืมไม่เอาดีกว่า
ไม่ขมไม่ขม
น้ำสลัดหมด อีก ใส่ซีฟู้ดหน่อย
หนึ่ง สอง สาม
พอแล้วก็คน
อีกแล้ว
ป้าลนสองรอบแล้วนะ
ตะเกียบยังไม่ตายดูเนื้อ เด้ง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 
ทำไมมันไหลลงมาอย่างเงี้ย
ปลาส้มปลาส้ม จริงๆอ่ะฉันหั่นแผ่นใหญ่ไปปะน่าจะครึ่งของนี้เนาะ
อืม
กลัวมันหมดไวอ่ะ
จะหมดแล้วเนี่ย
<laughs> ก็หมดแล้วกินแป๊บเดียวเอง สาหร่ายอะโวคาโดแซลมอน จิ้ม
อืม
อร่อย
กินเลย หึ
จบ อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
อืม
ไหนปลาชิมแบบสเต็กหน่อย แบบสเต็กก็อร่อยเนื้อแน่นมากเลยถ้าสุกอ่ะมันจะอร่อยแบบว่าเนื้อแน่นๆหอมๆเพราะไขมันมันเยอะใช่ไหมแซลมอน
อืม
เวลาเราไปทอดเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นของมันของแซลมอนออกมาอร่อย
ชอบกินกับน้ำสลัดมากเลยอ่ะ
ชอบกินซีฟู้ด
ชอบกินกับน้ำสลัด อืม ไปซื้อสาหร่ายมาแล้ว
มันไม่พอไงซื้อมา
อืม
ใหญ่อ่ะ
ใหญ่ไปไหนเนี่ย อืม
กินเล็กหน่อย
อ้าปากเลยจ้ะที่รัก
มันใหญ่ไปครับดูเลยดูเลย นี่มันสองชิ้นนะ
อืม
จิ้มอย่างนี้เลยจ้ะ โคซิ่งอ่ะพี่ใหญ่ ถ้าเรากินชาบูหมูกระทะกันก็น่าสนุกเนาะ
อืม อืมเปิดพัดลมเป่าออกไปหน้าต่างนอกบ้านด้วยนะ
ใช่เสียงอาจจะดังนิดนึงนะใครอยากให้ทำหมูกระทะบ้าง เอาไปเฮียไรเราทำหมูกระทะกันแต่มันจะร้อนอ่ะเนาะ
ร้อนไม่กล้าเปิดพัดลมด้วยเพราะว่าเราไม่สามารถเปิดแอร์ได้อะเพราะว่าเสียงแอร์มันดังไง แล้วเวลาเรากินหรืออะไรเสียงแอร์มันจะเข้าเราก็กลัวเพื่อนๆรำคาญนะ ทุกวันนี้คือไม่เปิดแอร์ไม่เปิดพัดลมนะจ๊ะนั่งกินแบบเงียบๆไม่มีลมอะไรทั้งสิ้นที่เพื่อนๆเห็นบางทีแบบว่าทำไมเหงื่อออกทำไมนู่นนี่นั่นเพราะไม่ได้เปิดพัดลมไม่ได้เปิดแอร์เลยจ้ะคืออยู่แบบอย่างเงี้ย
ร้อน
เพราะว่ากลัวเสียงลมอ่ะมันเข้าไงกลัวเสียงลมมันเข้ากล้องไง อืม โคตรเยอะเลยอย่างนี้เราไปกินร้านก็ไม่คุ้มดิ 488
ข้าวมากเล
ไม่คุ้มอันนี้คุ้มกว่าเยอะ
ย
อืม
แซนด์วิชสาหร่ายแซลมอนไปเลย
บ๊ายบาย
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
บ๊ายบาย